มันเป็นหยังบ่รู้เรื่องมันก็จะมาซื่อๆตัวนี้ ผัวบัวกับบ่ฟัง เสียงมันไฟ 1,000เอาไปยัง1,000เอาไปยังเหลือ1,000เอาไปยัง1,000ไม่เสียได้แต่ยัง อยู่ซื่อบ่เป็นตี มันสอนคนครับ ไหน
เดี๋ยวฉันต้องไปขอบ้านเลขที่ใช่ไหม
ทำอะไรก็ทำถามดูเอา
ขอบ้านเลขที่ขอหม้อไฟฉันต้องเจาะน้ำใหม่ไหมอะ
มันต้องทำหมดตัวเนาะอยู่ที่ไสมันจะพ่วงบ้านเจ้าของมันบ่
เตี๋ย
ฟังมันตัวเนาะไหน มันเป็นแสนนั่นละ
เตี๋ย
เอา
เจาะบาดาลอีกสัก20,000
คิดว่า คิดว่า
30,000บ่เหรอ30,000
บ่รู้เหมือนกัน ถามเอา
หม้อไฟ6,000ขอบ้านเลขที่ไปขอที่ใส่อำเภอตีหือว่าอบต
ผู้ใหญ่บ้าน
เหรอ
ใช่บ้านเลขที่หรือเปล่าก็ถามมึงมัน ไปร้านไฟ
เหรอ
หม้อไฟ ใช่บ้านเลขที่หรือเปล่า
203/1/2นี้ได้ไหมวะ
ถามเอา
ก็บ้านเลขที่เธอเป็นเจ้าบ้านนะเธอต้องไปทำนะ
นี่มันบ้านฉันตรงนู้นมันของเธอ
เอาตรงนี้ไงเธอเป็นเจ้าของบ้านเนี่ยตรงนี้
ไม่เกี่ยวฉันแล้วจะไปยุ่ง
เธอเป็นเจ้าของบ้านน่ะตรงนี้น่ะ ฮะเธอต้องไปทำเธอต้องไปทำ
นี่มันบ้าน เกี่ยวนี่มันนอก
นอกอีหยัง
ความรับผิดชอบเนี่ย นี่จะไม่คู่บางถิ่นที่ ขวางทาง
เธอจะเอาแมคโครมามั้งดิ
ท้ายถิ่นมันยังไง
ไทยทีมไหมเดียวไทยเฮือนน่ะติทีมอ่ะ
บ่ ไทยร้าน สาสัญญากระเจ๊งกันพูนหรือมึงเอา บอกว่าเสือ เจ้าจะยาก
ที่ได้เบิดอีกหลายบาทเนี่ยเฮือนน่ะนะอันนั้นน่ะ
เห็นอีกเต็กสิบล้อบุ
ที่ได้เอาดินลงอีกเด้ค่ะแต่ว่าก็ใกล้อะล่ะใกล้อัน เขาสิเกี่ยวเขาอะล่ะจังค่อยเอาดินนั้นลง ว่านี่พ่อไอ้จอนนี่เอาลงเท่าไหร่นะ ตัวละ400พุ่นน่ะ
แพงมันหนาว
ว่าเป็นหนามันแพง เธอต้องไปขอเลขที่บ้านนะ
ไปไม่ทำ
ฮะ
ทำอะไรก็ทำ
อะไรเหรอ
มันก็ไปพ่วงหม้อเจนี่มาใส่กันเลยตัว ไม่นานกี่ขาดอะไรก็ได้อะ
ไปแล้วจะมาตกบ่แล้วซ้ำนี่ไฟต้องก็ตกมือละ30เทื่ออยู่ ที่ได้ไปขอบ้านเลขที่กันค่ะแล้วก็ที่ได้ไปขอไฟ
เธอก็ย้ายไปอยู่นู่น
ไอ้ฉันไปอยู่ที่นู่นเหรอ
ก็ต้องย้ายไปอยู่บ้านเลขที่แล้วเนาะ
อะไรแล้วที่เนี่ยล่ะ
ฉันไง
เธอ จะอยู่บ้านหลังนี้อยู่กับใคร
ฉันเป็นเจ้าบ้านอยู่แล้ว
เธออะไรนะ
ฉันเป็นเจ้าบ้านอยู่แล้วจะดูใบไหม
ดูไปอะไร
ไปถามเขาเป็นร้านค้า ต่อไฟได้ยังไง
อืม
สอบถามเมืองผู้รู้ มันมีบ้านเลขที่ไหมครับเป็นร้านค้าว่าไป
อืม
คือจะได้ไฟใหม่ ไม่เกี่ยวกับ บ้านว่าไปเนาะ
อื ม เดี๋ยวเพิ่งมาเจาะน้ำบาดาลก่อน เจาะน้ำบาดาล ต่อน้ำเข้า ขอไฟของบ้านเลขที่โอ้ย โอ้ยกี่คันนี่นะแบบนี้เนาะ ใช่ผัวได้ป่ะ
บอก
เออ
ผัวบอกแล้วคนจะไม่ยุ่งเรื่องนี้
เหรอเธอหันหน้ามาสิ ว่าเธอจะไม่ยุ่งอะไรนะ
อันนี้คนจะไม่ยุ่ง เดิน มันเดิน
ไอ้อย่างก็
มันเดินความ มันเดิน
เอาไหม
มันเดินความ
ดืนความ
มันเดินความ นี่ถูกนี่น้องหน่อยมันจะถูกนะ แล้วใครจะเดินพันหนึ่งเอาไปยังมันว่า ยิงกันตัวมันว่า โอ้ยหยุ่มนักเอิ้นชิดมึงหันได้ว่าคือว่าดีแท้ เราจะเที่ยงเอาชนะมัว เดี๋ยวเงินพันดอนมึงอยู่บ้านยังไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพพุ่น
ที
มันคือได้แต่ดาวบานนี่เฮ็ดซื่อๆเดี๋ยวมันคือได้อัน
คือหน้าใหญ่ใช่ปะ เออหน้ามันทำไมเธอหน้าใหญ่อย่างเลยอะ เออ
คือได้มันก็ได้
หน้าใหญ่อ้วนขึ้นทุกมือทุกมือค่ะมึงเสียปุ๊
เฮ็ดไปเฮ็ดมาได้2 อาทิตย์มันคือได้เสียแล้วบานเนี่ย โอ้แม่นตอนนี้มีความผัวกูว่าตอนนี้ ขาดไว้ที่บานนี้มัน ใส่ผัวก็ใส่บ่ค่อยได้ติเด้อเว้าแฮงบ่ได้ติ เขายื่นคำขาดอะติ แต่ว่า
อะไรค่ะ
สิมาถ่ายหยังอยู่นี่
<laughs>